ทีมงานกำลัง เซตติดตั้งอุปกรณ์นะครับ โดยอาจารย์ปุ๊ แล้วก็ทีมงาน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟนะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับ MV ที่บ้านรัตนศิลป์อินตาทยราช นะครับระบบไฟยังไม่เสร็จนะครับ ประมาณนี้ มี beam มี city มี strobe movie ครบนะครับ หลาย step นะครับ ฝั่งโน้นก็มี นะครับ
หุ่นตั้งของ นั่งเป็ด
พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตามกันสำหรับ MV ไฟยังสวยขนาดนี้นะครับ MV จะออกมาดีขนาดไหนติดตามรับชมกันได้นะครับ ทางช่อง Man ชาแนล ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ชม คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ กับ การเซตซีนไฟติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ทีมงานของเรา
อยู่บ่าหวกมาเนาะเจ้าก็ได้